มีน้องๆหลายคนค่ะไม่รู้จักหนังสือฉบับนี้ หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ห้าสิบ ทวิ ทุกสิ้นปีนะ หน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะ มีหน้าที่ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายแบบนี้ให้กับน้องๆ ให้กับพนักงานของเขา โดยในหนังสือนี้จะแสดงเงินได้ของเราทั้งปี และก็แสดงภาษีหักหน้าที่จ่ายเอาไว้ด้วยว่า หน่วยงานเนี่ยเขาหักภาษีณที่จ่ายของเราออกจากเงินเดือนเงินที่เราได้รับรายปีเนี่ยให้สรรพากรหรือเปล่า นะคะ แล้วเอกสารฉบับนี้เนี่ยค่ะน้องๆต้องเก็บเอาไว้นะ สมมุติว่าน้องๆมีเงินได้ในปีนี้นะคะ หน่วยงานเนี่ยเขาจะออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายมาให้ช่วงมกรากุมภาของปีถัดไป ในกรณีที่น้องๆมีเงินรายได้เป็นเงินเดือนอย่างเดียวนะ ก็เอาข้อมูลในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายเนี่ยค่ะ คือเงินได้แล้วก็ภาษีหักณที่จ่ายทำการยื่นแบบ ภงดเก้าหนึ่ง นะ เขาเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา น้องๆต้องมีเอกสารหลักฐานอ้างอิง แล้วก็ยื่นแบบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการแสดงเงินได้ว่าเราอะได้รับเงินได้จาก หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เขามีหน้าที่นะออกหนังสือให้กับน้องๆ นี่คือเอกสารหลักฐานที่สำคัญ แล้วก็สำคัญตรงที่ว่าเวลาที่น้องๆเนี่ยโดนหักภาษีณที่จ่ายไปแล้วอะจะได้คืนเงินภาษีหรือว่าชำระเพิ่มเนี่ย เอกสารที่เป็น ห้าสิบ ทวิเนี่ยมีความสำคัญมากที่ใช้เวลาอ้างอิง เวลาสรรพากรขอตรวจสอบเอกสารเงินได้นะคะ ส่วนในกรณีที่น้องๆนะคะ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำกินเงินเดือน แต่ว่าเป็น ลูกจ้างรับจ้างทำงานให้นะ หรือทำงานพาร์ทไทม์นะคะ หรือวิ่ง วิ่งส่งอาหาร Grab Food Panda Line Man อะไรพวกนี้ค่ะ ในกรณีนี้เนี่ยหน่วยงานบริษัทผู้ว่าจ้างเขาก็มีหน้าที่ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายให้กับเราด้วยเช่นกัน แต่เขาอาจจะไม่ได้ออกเป็นรายปีให้นะคะ เขาจะออกในลักษณะที่ว่าเป็นครั้งคราวให้ เช่น ถ้าเขาจ่ายเงินให้เราครั้งไหน เขาก็จะออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนั้นน่ะให้กับเราด้วยนะ ในครั้งนั้น ดังนั้นในกรณีที่ไม่ใช่เงินเดือนนะ เป็นการรับจ้างทำงานให้ เป็นการรับจ้างแบบทำพาร์ทไทม์หรือวิ่งส่งอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ คือทำงานจบเป็นครั้งๆไปเนี่ยค่ะ หน่วยงานจะให้เอกสารหลักฐานคือ ห้าสิบ ทวิเนี่ยหลายฉบับ นะ ตามจำนวนที่เขาจ่ายเงินให้กับเรา อาจจะทั้งปีแล้วรวมกันอาจจะหลายฉบับ ดังนั้นน้องๆต้องเก็บข้อมูลพวกนี้เอาไว้ แล้วรวบรวมนะคะ บวกตัวเลขที่เป็นเงินได้และภาษีหักหน้าที่จ่ายทุกฉบับรวมกัน ยื่นแบบภงดเก้าสิบ ในช่วงเดือนมกราถึงมีนานะคะ ถัดจากปีภาษีที่เรามีเงินได้